สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงพรีเมียร์ลีกนะฤดูกาลนี้ก็เป็นพรีเมียร์ลีกที่มันมากๆเพราะว่าโอ้โหตอนแรกอาร์เซนอลก็มาซับฟอร์มอย่างเทพเลยนะครับแมนซิตี้ก็มีช่วงสะดุดไปบ้างเหมือนจะมีปัญหานะครับลิเวอร์พูลตอนต้นฤดูกาลก็ดูเหมือนว่าจะมาดีนะครับแต่ท้ายสุดก็แผ่วนะครับเชลซีก็ซื้อตัวเยอะนะครับแต่ก็เอาง่ายๆนะยังไม่จบฤดูกาลเลยมีข่าวมาแล้วว่านักเตะประมาณ 4-5 คนที่เป็นซุปตาของเชลซีเนี่ยก็คือจะถูกปล่อยตัวไปในช่วงซัมเมอร์นะหนึ่งในนั้นคือคูลิบาลี่นะครับแล้วก็ทางท็อดโบลี่นะครับเจ้าของของสโมสรเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจกับนักเตะแบรนด์เนมที่ซื้อเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าฤดูกาลนี้เป็นปีที่เป็นเหมือนคล้ายๆรถไฟเหาะมากนะครับมีขึ้นมีลงของหลายๆทีมนะครับอ่ะแต่เรามาพูดกันดีกว่าเพราะตอนนี้อาร์เซนอลนะครับจากเริ่มต้นฟอร์มดีนำมาตั้งนานนะครับตอนนี้ก็มาพลาดเสมอ3แมตช์ติดนะครับมีเสมอลิเวอร์พูลไปหลังจากนำ 2-0 นะครับแล้วก็มาโดนตีเสมอมีเสมอเวสต์แฮมไปครับนำ 2-0 แล้วก็มาโดนตีเสมอนะครับแล้วก็มาเสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ดูนะเพราะว่ามันคือคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าคืนนี้แมนซิตี้กับอาร์เซนอลจะเจอกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าอาร์เซนอลชนะเนี่ยโอเคโมเมนตัมกลับมาทางอาร์เซนอลเลยถ้าอาร์เซนอลแพ้นี่คือแทบจะแบบหมดลุ้นเลยนะครับผมยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะก็ต้องมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่การลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก็ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับมีทั้งแมนยูนะครับมีทั้งสเปอร์นิวคาสเซิลนะครับที่หลุดฟอร์มไปเหมือนกันแต่ก็กลับมาดีนะครับแล้วก็มีแอสตันวิลล่านะครับโอเคมันฟังดูยากไปนิดนึงแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า อูไนเอเมรี่นะครับหรือโลกิของเราเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาตอนครึ่งฤดูกาลเนี่ยฟอร์มก็คือสุดยอดมากนะเป็นผู้จัดการที่ฟอร์มดีที่สุดใน ตั้งแต่ย้ายมาผู้จัดการทีมใหม่นะครับ ฟอร์มดีมากมีโอกาสไหมก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันไบรตันก็แบบก็ฟอร์มดีคือมันเป็นปีที่แบบทุกทีมแม่งเล่นกันดีเยอะมากมีแค่ไม่กี่ทีมที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า ผมว่าลุ้นกันมันอะตอนนี้ส่วนตัวผมมองว่าแมนซิตี้ได้เปรียบเยอะมากนะครับรองมาก็เป็นอาร์เซนอลแหละนะหลังจากนั้นมาผมว่าโอ้โหแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันเหมือนแบบต่างคนไม่อยากได้อะเหมือนต่างคนไม่อยากได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนยูก็มี drop แต้มไปบ้างนิวคาสเซิลจากนำดีๆก็ปล่อยไปบ้างนะครับสเปอร์ก็ไม่รู้เหมือนจะไม่เอาชัยชนะเหลือเกินนะครับคอนเต้ออกไปแล้วด่าทีมไปนะครับพอหลังจากนั้นสเตลินี่มาเป็นโค้ชแทนก็แย่เหลือเกินนะครับโดนไป6ลูกเด้งไปเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันแต่เราต้องมาพูดถึงดาวซันโวและก็นักเตะพวกแบบฟอร์มดีๆฤดูกาลนี้เราไม่ต้องพูดถึงใครมากอ่ะอันดับหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเลย แต่เราก็ยังจะพูดอยู่ดีไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดไม่ต้องพูดถึงทำไมนะ ฮาแลนด์สุดยอด ลองคิดดูวันนี้ผมกับลูกน้องผมนั่งดูกันว่านักเตะที่เป็นดาวซันโวอ่ะของแต่ละปีมีอารันเชลเลอร์34ประตูไปครั้งหนึ่งใช่ป่ะ มี แอนดี้โคตอนอยู่นิวคาสเซิลปี 92-93 34 ประตูไปนะครับตอนนี้ฮาแลนด์32 ประตูแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่จบฤดูกาลเลย ผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้เจ็บหรือว่าแบบอยู่ดีฟอร์มหลุดไปแบบลงท่อไปอย่างเงี้ยผมว่า ฮาแลนด์น่าจะทำลายสถิติยิงเยอะที่สุดของ1ฤดูกาลนะครับแล้วเป็นฤดูกาลแรกที่เขามาเล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาได้ดาวซัลโวเสร็จปั๊บแล้วสมมุติว่าแมนซิตี้แชมป์จริงๆเนี่ย ผมว่า MVP ก็ควรให้เขานะหลังจากนั้นมามันก็มีหลายๆคนแต่คือผมขอพูดดาวซัลโวผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครมาแซงฮาแลนด์นะแต่เรามาพูดถึงนักเตะยอดเยี่ยมดีกว่านักเตะยอดเยี่ยมมีหลายคนนะเดอบรอยก็อยู่หนึ่งในนั้นนะเพราะว่าผมว่าฤดูกาลนี้เขา peak มากช่วยทีมได้เยอะมากแล้วดูเป็นผู้ใหญ่แบบปกติเขาก็เล่นเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะแต่เนี้ยมีความดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเดิมดูเป็นผู้นำมากๆนะครับฮาแลนด์อยู่หนึ่งในนั้นอยู่แล้วนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยผมว่ามีตัวเด่นหลายคนช่วงแรกที่กาเบรียลกับซาลิบาเป็นคู่กันที่แน่นมากนะครับแล้วซาลิบาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บไปก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเบนไวท์ส่วนตัวผมให้เป็น top เลยเพราะว่าเบนไวท์ช่วยทีมได้เยอะมากฤดูกาลนี้เล่นดีมาก แต่ผมอยากจะมาพูดถึงทอมัสปาเตที่มันมีพลาดไหมช่วงหลังเนี่ยมีพลาดแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่คือ the แบกช่วยทีมมาตลอดเลยนะครับแล้วก็ตัวรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นซาก้าที่ยิงลูกสำคัญสำคัญให้ทีมตลอดแต่ว่าช่วงต้นฤดูกาลคงไม่มีใครไปนอกจากกาเบรียลเจซุสที่ช่วยทีมจริงๆและทำให้ mentality ของทีมมันดีขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าถามผมตอนนี้ผมยกให้ฮาแลนด์ว่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมยกให้ฮาแลนด์เพราะฮาแลนด์นี่แม่งแบบ มันยากมากนะครับที่คุณเพิ่งมาเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกแล้วคุณเป็นกองหน้าแล้วคุณยิงได้เหมือนจะทำลายสถิติของประตูต่อปีที่ทำได้คุณลองคิดดูคริสเตียโนโรนัลโดปี 2007-2008 ก็ยังทำประตูได้ไม่ขนาดนี้ ในลีกอะอลันเชียเลอร์นะครับดาวยิงเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกตลอดกาลแล้วก็เป็นแบบโคตรตำนานเคยเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลก15ล้านปอนด์ตอนย้ายจากแบล็กเบิร์นเป็นนิวคาสเซิลมาก่อนเนี่ยยังทำได้ไม่ถึงประตูที่ฮาแลนด์ตอนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าฮาแลนด์ทำได้เกิน34ประตูนี่คือสุดยอดแล้วนะครับแล้วก็น่าจะได้ MVP ไปด้วยนะครับ
ทางตานอนดึกรอเชียร์ทีมโปรดให้ชนะ จนแพ้ให้กับหน้าสิว ต้องเจอดาวซัลโวดวงใหม่ Garnier Men Acno Fight Super Serum สู้สิว ช่วย hack หน้าสิว up level หน้าใส รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
แล้วก็ฤดูกาลนี้บอกเลยว่าบอลมันขนาดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงเป็นเหมือนผมอะเพราะเราต้องแบบถางตาตื่นมาดูบอลนอนอย่างดึกแล้วก็แบบโอ้โหยิ่งช่วงแบบบอลโลกมานะจนมาถึงแบบก่อนที่จะมาถึง1 เมษาเนี่ยที่เขาปรับเวลาคืนให้เรา1ชั่วโมงอะเราดูกันตี 3ตี 2 4 5จบทีตี 5แล้วก็จะผมไลฟ์แล้วเสร็จกว่าจะไปทำงานอีกนอนไม่กี่ชั่วโมงท่านผู้ชมก็เหมือนกันอาจจะแบบดูบอลทีมที่ตัวเองรักแล้วไปทำงานตอนเช้าเนี่ยจะได้นอนชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยพอเป็นแบบนี้เราก็จะแพ้ให้กับหน้าสิวนะครับเพราะหน้าสิวแป๊บเดียวอ่ะคือถ้านอนดึกปั๊บหรือว่าแบบดูบอลมันเครียดด้วยอีกต่างหากเนี่ยแล้วก็นอนน้อยเนี่ยผมเชื่อเลยว่าแป๊บเดียวนะครับสิวขึ้นกันหมดแล้วพอสิวขึ้นเสร็จปั๊บก็เซ็งเลยคราวนี้ไม่ค่อยมั่นใจอีกหลังจากนั้นมันเจ็บอีกรำคาญอีกอยากจะบีบอยากจะอะไรอีกแต่เป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับต้องเจอกับดาวซันโวตัวใหม่ Garnier Men Acno Fight นะครับซูเปอร์เซรั่มสู้สิว ช่วย hack หน้าสิว up level หน้าใส จบปัญหาสิวรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับ นั่นแหละครับก็เป็นพรีเมียร์ลีกที่ผมสรุปว่าเป็นปีที่หลายคนคง happy น่าดูนะครับมันเป็นปีที่ดูบอลแล้วไม่เบื่อจริงๆนะครับส่วนแฟนอาร์เซนอลก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่ายังไงก็ตามผมขอบอกเลยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ควรจะภูมิใจในทีมคุณปีนี้เพราะว่าเด็กชุดนี้ทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากแล้วอย่างน้อยก็ดูบอลสนุกแล้วฤดูกาลหน้ายังมีใหม่นะครับนิวคาสเซิลก็เหมือนกันนะครับก็พยายามเอา top 4 ให้ได้แล้วก็แมนยูก็เหมือนกันนะครับพยายามเอา top 4 ให้ได้ ส่วนแมนซิตี้นะครับจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ยังไงผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่กลัวแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมก็ดูบอลเนี่ยอย่าลืมดาวซัลโวตัวใหม่นะครับ Garnier Men Acno Fight Super Serum สู้สิวช่วย hack หน้าสิว up level หน้าใสจบปัญหาสิวรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับมีทั้งแบบขวดนะครับแล้วก็แบบซองแบบนี้ หาซื้อได้ที่ Lotus Watsons Big C Tops CJ Express แล้วก็ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไปออนไลน์ที่ Lazada Shopee Watsons ออนไลน์ 7 ออนไลน์ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพยายามดูแลสิวด้วยนะครับผมก็ต้องดูแลสิวเหมือนกันเนี่ยก็ต้องใช้Garnier Men เหมือนกันแหละ